ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pick a Deck ของเราในวันนี้นะคะกับหัวข้อที่มีชื่อว่า Action ถัดไปของเขา อันนี้ไม่ได้เอาใจคนที่เป็นโสดสักเท่าไหร่นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนรวมกันนะคะ Action ถัดไปของเขาเคยได้ทำหัวข้อนี้ไปละแต่ว่านานมากๆเลยเนาะ วันนี้เรามีไพ่4กองกันเหมือนเดิมนะคะ ไพ่กองแรกคือจากทางด้านซ้ายมือค่ะ 1 2 3 4ถ้าคุณไม่ค่อยมีสมาธินะจ๊ะ นับ 1 2 3 4 ในใจก็ได้ ถ้าคุณถนัดแบบนั้น หรือถ้าคุณรู้สึกมองหน้าไพ่แล้วรู้สึกว่า มันใช่มากกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็อยากมีสมาธินานๆก็กดหยุดหน้าจอกดหยุดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่การอ่านของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 กันจ้าไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่
เป็นหน้าตาไพ่
1 นั่นเองนะคะ ดูเหมือนว่า action หรอคะ เขามีสภาวะที่พยายามนิ่งมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าเขาคงจะยังไม่ทำอะไรในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดว่าทำอะไรลงไปมันอาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบ เครียด ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ ยังรับไม่ทัน เขาดูจะใจเย็นในสภาวะนิ่งตรงนี้ พยายามไปโฟกัสนะคะ ที่เรื่องของการเรียนการทำมาหากินของตนเองนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ถูก มันเหมือนเป็นสิ่งที่เขารับไม่ทันนะสิคะ ถ้าถามเป็นเรื่อง action ปุ้นมองว่ามันเป็นไพ่เงียบมากๆ บางท่านถึงขั้นที่ไม่พอใจบล็อกกันออกไป หรือเลือกที่จะไม่อ่านข้อความหรืออ่านแล้วไม่ตอบอะไรเงี้ยหรือไม่รับโทรศัพท์นะคะ คือเขาก็บอกตัวเขาเองว่าเขาคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย action ที่เห็นจากไพ่มันไม่มีนั่นเองนะคะ ดูซิว่าโอเคเขานิ่งแล้วยังไงต่อเผื่อว่ามันมีเหตุการณ์ต่างๆตามมานะคะ มาดูกัน คือเขารู้สึกเหมือน เขาอดทน เขาพยายามนิ่งมากๆ แต่เขาบอกว่าเขาอยากคุยนะ เขาอยากคุยมากๆเลย แต่ตอนนี้ยังไม่กล้า ยังตกใจอยู่นะคะ แล้วก็ เขา ลืมคุณไม่ได้หรอกนะคะ ดูจากไพ่ เขามักจะกลับมาหาเราหรือโดนเราดุหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่สลับกัน คืออาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยละค่ะ เป็นอาทิตย์ก็ได้ หรือเป็นวันก็ได้ หลายวัน หลายอาทิตย์ หลายสัปดาห์ หลายเดือนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เขามีความกล้ามากขึ้นที่จะกลับเข้ามาในชีวิต เพราะว่าตรงนี้ มันมีเหตุการณ์เหมือนกับไม่เขาก็เราพยายามติดต่อสื่อสาร แต่การสื่อสารมันไปไม่ถึง เหมือนมันไม่ได้มี feedback กันนะคะ แต่ลึกๆเขาบอกว่า เขาพยายามที่จะ จะพยายามมองโลกในแง่ดี แล้วก็จะพยายามสื่อสารมาในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเหมาะสมแล้ว แต่เขาก็กลัว ว่าเราเนี่ยอารมณ์ไม่ดีนะคะ เขากลัวอารมณ์ไม่ดี เขากลัวอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวง่าย คำพูดที่รุนแรง พฤติกรรมการแสดงออกที่ไม่น่ารักอะไรเงี้ย เขารับไม่ไหว เขารู้สึกแย่ ปุ้นเชื่อว่า action เขาคงจะมาเร็วๆนี้ในแบบที่พยายามชวนคุณคุย แต่ อารมณ์ของคุณจะไม่ดีใส่เขานั่นเองนะคะ ซึ่งไพ่เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่สลับกันได้ในอนาคตนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าเขารู้สึกอ่อนแอจังเลยนะคะ เขารู้สึกท้อมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเห็นจากไพ่เขาค่อนข้างแคร์คุณมากๆเลยนะคะ โอเคนะ ทีนี้คุณก็ต้องมาดูตัวคุณเองว่าคุณจะเอายังไงต่อไป เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันนะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่บอกว่า มันยังคงเป็นไพ่ของคนที่ไม่กล้าพอ เป็นไพ่ของคนที่ยังตกตะกอนอยู่แล้วก็เงียบๆ แล้วเป็นไพ่ของคนที่มีความอดทน เพราะฉะนั้นแนวโน้มของคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนัก คือสับสนทั้งคู่เลย บางท่านอาจจะมีการตั้งคำถามว่าพอเท่านี้หรือว่าไปต่อกันอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในช่วงตรงนี้สักตีไปสัก1เดือนคร่าวๆนะคะ ปุ้นมองว่าความสัมพันธ์คุณมีปัญหา เรื่องของการไม่ยอมคุยกัน เรื่องของการแบบว่า ไม่พอใจกัน กลัวความขัดแย้งที่จะตามมา รู้สึกอยากอยู่คนเดียวแบบตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ความคิดถึงความผูกพันมันมีนะ ปุ้นเชื่อว่าในช่วง1เดือนเป็นช่วงเวลาที่ทรมานสำหรับคุณทั้งคู่มากๆเลย มันจะมีคนที่หงุดหงิดมากๆมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็อยากจะเป็นตัวของตนเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการที่แบบแสดงออกไปว่าเบื่อเขาไม่อยากอยู่ด้วย อยากรักตนเอง อยากให้ตัวเองบ้าง เพราะที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แปลว่าคนที่ให้มากไม่เคยรู้สึกถูกเติมเต็มหรือได้รับจากอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ นั่นแปลว่าถ้าเป็นตัวคุณเองที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยให้อะไรเขา นั่นแปลว่าช่วงเวลานี้เขาอยากจะดูแลตัวเองมากๆ เพราะว่าเขารู้สึก ว่ามันไม่มีความสุขอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วแนวโน้มใน1เดือนข้างหน้าเอาคร่าวๆก่อนนะคะ ก็ยังคงมีปัญหาคาราคาซัง แล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมจากัน ให้คำแนะนำหน่อยค่ะ เป็นไพ่ Temperance เด็กถือดาบ เด็กถือถ้วย เป็นไพ่ The Lovers เป็นไพ่สี่เหรียญ เป็นไพ่อัศวินถือดาบ สามไม้เท้านะคะ เป็นไพ่เก้าดาบนะคะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นไพ่ Justice นะคะ ขออภัยนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ Hangman คือยังทำอะไรกันไม่ได้คำแนะนำคือเป็นสภาวะที่ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอะ แล้วคุณก็คงรู้ตัวดีว่าอารมณ์ของคุณเองก็เออใช่ อารมณ์ของคุณเองก็คงยังไม่พอใจเขาในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ยังไม่อยากคิดเรื่องนี้พอคิดถึงเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกแบบ มันเบื่อมันหน่าย มันอยากโฟกัสที่ตนเอง มันอยากที่จะไปทำอะไรด้วยตนเอง อยากสวย อยากหล่อกับตนเอง อยากดูแลตนเอง แต่รู้ปุ้มเชื่อว่าของคุณเนี่ยเป็นสภาวะในเชิงที่แบบว่ายังรักเขายังคิดถึงนะ แต่เราปฏิเสธว่าเราไม่รักว่าเราไม่คิดถึง เพราะว่าเยื่อใยมันมีนะคุณนะ แต่แค่รู้สึกมันยังไม่พร้อมคุยทั้งคู่นั่นเองนะคะตรงช่วงนี้ก็อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ต้องให้เวลาส่วนตัวกันสักหน่อย ได้ตกตะกอนว่าต้องการอะไรแบบไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมันสบายใจมากกว่า ทุกๆอย่างก็ต้องเป็นไปตามนั้นนั่นเองก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีใครไม่ใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้อยากกลับมาแล้วก็บังคับจิตใจกันไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 ตรงนี้เห็นไหมคะถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวคุณสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ตลอดเวลานะคะ ยกเว้นตอนนอนปุ้มก็จะไม่ได้ตอบนะคะ โอเค เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเรา move on นะคะ ไปดู คำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 2 หน้าตาไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะกับหัวข้อของเรานะว่า action ถัดไปของเขาจะเป็นอย่างไร ก็เห็นได้ชัดว่าเขามีเจตนาที่ดีมากๆ มีความต้องการ ความอยากได้อะไรในตัวเราพอสมควรนะคะเร็วๆนี้เขาก็คงจะมีการ ปรากฏตัวขึ้นมาในชีวิตของเรา เช่น ติดต่อสื่อสารมาทำตัวน่ารักคิคุอโนเนะ นะคะท่ามกลางความขัดแย้ง เขาจะทำตัวเหมือน ปัญหามันไม่ได้ใหญ่ คือทำตัวเหมือนคนที่ หัวเราะท่ามกลางสถานการณ์ที่ซีเรียสมันจะมีคนประเภทนี้อยู่นะคุณนะ <laughs> แล้วเขาก็จะเป็นอาการนั้น เขาบอกว่าเขาทำตัวไม่ถูก มันกระวนกระวายใจ เหมือนอยู่ไม่นิ่ง ถ้าอยู่นิ่งๆเขาจะมีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้เนี่ย action ของเขาก็เลยจะมีการเข้าหาคุณนะคะ แล้วเขาคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง การเข้าหานะคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คิดมาดีแล้ว แม้จะมีการเผื่อใจไว้บ้างว่า feedback ที่ได้จากคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ หรือดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนจะรู้ว่าเป็นไปในทางที่ไม่น่าจะ คุณไม่น่าจะโอเคกับเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละ เพราะว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ที่แบบว่ามีคนไม่ยอมคุยนะแบบงอนไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มนะคะ เขาจะทำยังไงอีก <coughs> ก็เห็นได้ชัดว่า เขาไม่อยากให้เราต้องมีปัญหากันนะคะ เขาอยากจะให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนาที่เขากำลังจะเข้าหาคุณเนี่ยเป็นเจตนาที่ดีมากๆ เขาชื่นชมและก็รักและก็หวังดีกับคุณ เขาไม่ได้อยากให้เราทะเลาะกัน ถ้าเรามีปัญหากันเขาก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เราเองก็เหนื่อย เขารู้สึกว่าคุณ เป็นคนดี คุณเป็นคนดี แล้วก็มีกฎมีเกณฑ์ มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่ ดีที่สุดมากๆ ที่เขาเคยได้พบเจอมานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องเข้าหาคุณแบบมีความสุขนะคะ ว่าง่ายๆ คือเขาอยากจะเข้ามาดูแลและ support หลายๆเรื่อง ถ้าบางท่านที่มีปัญหานั่นแสดงว่าเร็วๆนี้เขาก็จะเข้ามา หรือบางท่านที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์ยังคงปกติดี นั่นแปลว่าก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตามลำดับ เขาจะมอบสิ่งดีๆ อะไรดีๆให้กับคุณเยอะแยะเลยนะคะ ภายในช่วง 1-3 เดือนระหว่างนี้ ความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ แนวโน้มดีมากๆเลย มีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ไหมคะ โอเค คิงถือไม้เท้านะ เป็นไพ่ Strength Six of Cups Four of Wands เนี่ยเป็นคู่เป็นคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ หมายถึงว่า soulmate แน่นอนว่า soulmate เรามีโอกาสที่จะได้พบเจอมากกว่า1คนอยู่แล้วใน1ชีวิตของเรา เรารู้สึกว่าเขาใช่ คนนั้นก็ใช่ คนนี้ก็ใช่ ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปนะคะ คนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ คำแนะนำไม่มีอะไรเลยนอกจากรักษากันเอาไว้ดีๆ ความสัมพันธ์นี้จะรักกันมากนะคะ จะคืนดีกันได้ง่ายดายด้วยเวลาที่มีปัญหา มีความอดทนต่อบางสิ่งที่ไม่ดี นิสัยที่ไม่ดีก็ทนได้ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงที่ in game in love กันนะ เหมือนโฟกัสที่กันและกันมากๆเลยอะค่ะ ถ้าในวันนี้มันรู้สึกว่ามันฟังดูเวอร์วัง นั่นแปลว่าในอีกสักประมาณสัก1เดือนข้างหน้าเป็นต้นไปนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวปุ้นดูให้อีก แต่ว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ action เขามาดีมากๆเลย แต่เราเหมือนคนที่เก็บความรู้สึก เราไม่ชอบอะไรในเขา หรือมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่เราไปเจอไปเห็นมารู้มาแล้วเรายังไม่พร้อมที่จะถามเขาเรื่องนี้ มันจะเป็นเหมือนหนาม นะดอกกุหลาบมันสวย แต่เราถือตรงนี้เอาไว้มันเหมือนหนาม มันก็ทิ่มเราทิ่มเราไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาปกติดีเขาโฟกัสที่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ อะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้ว หรือว่า หัวข้ออะไรที่มันกวนใจเราตลอดเวลาแล้วยังไม่กล้าถามเนี่ยปุ้นเชื่อว่าก็อยากจะให้คุณปล่อยไปเถอะ มันเป็นเหมือนทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกเหงา รู้สึกซึมอยู่กับตนเอง จมอยู่กับตรงนั้นเนี่ยนะคะคำตอบก็ไม่ได้ แถมยังมัวมาคิดมากคิดเองคนเดียวอีกด้วยนะตรงนี้มันไม่คุ้มเลย เพราะว่าความสัมพันธ์ข้างหน้าเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2 action เขาเร็วๆนี้ก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ เป็นกำลังใจให้คำแนะนำอย่าลืมนำไปปรับใช้นะคะ โอเค ทีนี้เรา move on นะคะ ไปดูคำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 3 3 นะคะ
ตาไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่
ถามว่า action ของเขาจะเป็นยังไงต่อไป เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 3 ดูดุจังเลย ดูไม่พอใจเขาใส่อารมณ์นะคะ เอาแต่ใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคนคนนี้เขาเหมือนจะ ไม่พยายามไปจุดไฟเพิ่ม หรือว่าใส่น้ำมันเพิ่มให้กับอารมณ์ของคุณเนี่ย เร็วๆนี้เขาก็จะเข้าหาในแบบที่ประนีประนอมนะคะ คือเขาปรึกษาคนอื่นด้วยละมั้ง ถ้าเขาไม่ได้ปรึกษาคนอื่นนั่นแปลว่าเขาอยากจะเคลียร์ใจเราพูดจากันดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าคุยอะไรกันก็ทำตัวน่าเบื่อใส่อะไรประมาณนั้นหมายถึงว่าทำตัวเหมือนเบื่อกันน่ะ เช่นถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายคุณคุณไม่สามารถระงับอารมณ์ของตัวเองได้แล้วรู้สึกว่าเขามันน่าเบื่อมากๆเลยคุณก็แสดงออกแบบนั้นจริงๆว่าเขาน่าเบื่อนะคะนั่นคือปัญหา ปัญหาคือความสัมพันธ์มันช้ามันขาดสีสันคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆหรือทำอะไรที่ไม่จำเจอะไรประมาณนั้นนะคะคุณก็เลยมีอาการเบื่อเขาโดยอัตโนมัติแต่ว่าเร็วๆนี้ action ของเขาดีมากๆมาด้วยความจริงใจเขารู้สึกว่าอยากจะมีความสุขกับเราอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีแต่ว่าดูเหมือนว่าเร็วๆนี้จะมีการตัดสินใจโดยวูบวามโดยใช้อารมณ์นะคะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยอาจจะมีการไม่พอใจกันไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัวเขาเองก็คงจะกลับเข้ามาทักทายพูดคุยกับเราใหม่ คุณเห็นได้ชัดว่าคุณทั้งคู่แนะนำในช่วงนี้นะอย่าเพิ่งอยู่ด้วยกันนะคะอย่าเพิ่งอยู่ใกล้กันตัวคุณเองเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ให้เวลาส่วนตัวกับตัวเองจะดีกว่าไปทำตัวเองให้มีความสุขไปพักผ่อนหย่อนใจหาอะไรทำให้ emotion ของคุณมัน balance มากกว่านี้คือ balance คือ emotion ของคุณตอนนี้มันอยู่ ในฝั่งที่มันอารมณ์มันหงุดหงิดมากกว่าที่จะผ่อนคลายและมีความสุขพอเราจมอยู่กับปัญหาที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ามันเบื่อกับชีวิตไม่มีอะไรใหม่ผลกระทบจากโควิดที่ทำให้เราไปไหนไม่ได้หรือไม่รู้จะทำยังไงในหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าการอยู่คนเดียวของคุณมันน่าจะดีกว่าออกไปอยู่กับเพื่อนออกไปทำอะไรที่มันสนุกสนานกันนะคะแต่ความสัมพันธ์ต้องบอกตามตรงว่าต่อให้มีปัญหาเนี่ยมันเท่ากับการวนลูปเป็นวงกลมเนาะคุณเนี่ย รู้สึกว่าเวลาคืนดีกันทีไรคุณก็ให้เต็มร้อยเหมือนเดิมอยู่ดีแต่คุณก็จะแฝงอารมณ์โกรธแล้วเขาเองก็ไม่ได้เปลี่ยนตนเองนะคะคือมันจะเป็นเหมือนชักกระเยาะช่วยกันดึงกันกลับมาตลอดเวลาสลับกันวันนี้ครั้งนี้โกรธกันเขาดึงเรากลับไปแต่ครั้งถัดไป เรารู้สึกแย่เราก็ทำตัวน่ารักไปดึงเขากลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย action มันคล้ายๆกันมันสลับกันนะคะเขากับเรามีปัญหาในเรื่องของการอยากเอาชนะกันและกัน ไม่รู้ว่านี่คู่รักหรือคู่กัดนะฮะ <laughs> แต่ว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคือพยายามมองอะไรที่มีความสุขในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ยากมากๆเลย เพราะว่าภาพของทัศนคติอคติต่อกันเนี่ยมันค่อนข้างเด่นชัดมากๆในช่วง มีนาเมษาพฤษภาตรงนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็เลยเห็นแต่แบบว่าเฮ้ยมัน อาจจะต้องมีการประนีประนอมแล้วก็อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวกันมากขึ้นหน่อยนะคะอย่าอยู่ใกล้กันอย่าคุยกันนานเพราะว่าอารมณ์เปราะบางทั้งคู่อ่อนแอทั้งคู่เลยนะคะ เขาเองน่าจะเป็นฝ่ายที่พยายามประนีประนอมกับคุณก่อนนะในคราวนี้แต่คุณเองก็จำเป็นต้องระวังว่าครั้งถัดไปเราอาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหาเองและเป็นคนที่ขึ้นเสียงใส่อารมณ์เองอีกแล้วก็จะเป็นฝ่ายเราที่ ดึงเขากลับมาแต่ครั้งนี้คือเขาก่อนนะเดี๋ยวครั้งถัดไปเนี่ยจะเป็นตาคุณนะคะคือให้คำแนะนำไปเยอะมากมากๆเดี๋ยวปุ้นดูให้อีกทีหนึ่งว่าไพ่เขาจะให้อะไรคุณไหมสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติม จริงด้วยไพ่ไม่แนะนำให้คุณอยู่ใกล้กันมากนะคะ หงุดหงิด มันจะเห็นปัญหาเดิมๆเห็นวงจรเดิมๆที่เราหงุดหงิดกับมันตั้งแต่วันแรกๆที่รู้จักเขานิสัยเขาเหตุการณ์นี้อะไรเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่พูดเหมือนกันตรงที่ว่าต้อง อยู่ในพื้นที่กันของตัวเองกันหน่อยนะห้าถ้วยมันซึมทั้งคู่นะคะ มันน่าจะมีความผิดพลาดสมัยก่อนน่ะที่จำไม่เคยลืมและไม่เคยไว้ใจได้เลยไม่เคยมั่นใจว่ามันจะหายปัญหานั้นนะเหมือนระแวงตลอดเวลาว่ายังไงมันก็ต้องมีแล้วมันก็ฉันก็ต้องมานั่งทำใจกับมันตลอดอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นปัญหาซ้ำๆซากๆระหว่างเราทั้งคู่เพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆกันก่อนนะคะ อ่ะมีแนวโน้มที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมไหมเอ่ย แนวโน้มไพ่ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่ายังไงก็มีการหวนคืนมา ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่อยากจะอยู่คนเดียวทำใจ ดูแลจิตใจตนเองนะคะปุ้นเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องมีการติดต่อมาจากทางด้านของเขาหรือสลับกันปุ้นบอกแล้วของคุณนะสลับคิวกันครั้งนี้เขาง้อครั้งถัดไปก็ต้องเป็นเรานะคะเพราะว่าทั้งคู่เวลาทำอะไรที่มันเกิน limit ไปมันจะรู้สึกผิดใช่ไหมคะเช่นดราม่าอยู่ๆดราม่าเลเวล50แต่เมื่อดราม่าเกิดขึ้นแล้วเราต้องไปต่ออย่าหยุดอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิน limit แล้วก็มารู้สึกแย่ไม่น่าทำเกินไปประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคำแนะนำยังคงขึ้นเหมือนเดิมว่ายังไงก็ต้องมีการหันหน้ากลับมาคบมาคุยกันเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วปัญหานิสัยเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆยังคงเกิดขึ้นมาหลอกหลอนทำได้แค่ทำใจถอนหายใจ ว่าแบบ วนลูปอีกแล้วสินะ move on เป็นวงกลมอีกแล้วสินะเนี่ยก็คืออย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3ก็เป็นกำลังใจให้เราอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไม่มากนักขนาดเขาอยากให้เราเปลี่ยนตนเองแค่ไหนบางทีเราก็แบบ ยังมีดื้อๆเลยโดยที่เขาเองหนักเลยบางที ขึ้นเสียงใส่เราอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบโอเคถ้าเราคุยกับเขาในขณะที่เขาใจเย็นแล้วเราจี้จี้จี้ดราม่าดราม่าเขาก็จะมีโมโหขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ชอบไปอีกถูกต้องปะคะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สลับกันก็ได้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เปราะบางนะจ๊ะคำพูดและการแสดงออกสำคัญมากๆต้องมีการระวังกันด้วยจ้ะเป็นกำลังใจให้ทีนี้เนี่ย ก็ขออนุญาตนะคะ move on ไปดูคำทำนายของไพ่กองสุดท้ายคือหน้าตาไพ่ของไพ่กองสุดท้ายนะคะ
นะคะนี่คือกันจ้ะ
action ถัดไปของเขาจะเป็นแบบไหนดูเหมือนว่าเขาจะลองเล่นกับไฟอีกรอบหนึ่งนะคือเร็วๆนี้เขาจะพยายามติดต่อมาทำเป็นเล่นก่อนว่าคุณอารมณ์ไหนกับเขาและสิ่งที่เขาได้กลับไปก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะไม่พอใจในเขานะคะ toxic กันอีกแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกท้อนั่นเองนะคะ action ว่าง่ายๆตอบให้ตรงคำถามมีการมาทักทายของเขาแน่นอน นะคะแต่ก็จะมี ความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะเดี๋ยวดูก่อน มีอะไรที่เขาจะทำเพิ่มอีกไหมเอ่ย เพราะบุญเห็นคำ มีการสื่อสารนะคะ แล้วก็ ความอดทนที่ มีความไม่พอใจต่อกัน มีการปิดกั้นกันนะคะไม่อ่อนหวานเลยนะ เขาเองมีความใจอ่อนเหมือนกันแหละแต่ว่า เหมือนคน อยากอยู่คนเดียวนะคะแต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะแต่ช่วงเวลานี้มัน ไม่สามารถคาดเดาอารมณ์ได้เลยเช่นครึ่งวันแรกรู้สึกอยากคืนดีคุณอยากคืนดีกับเขา พอเขาติดต่อมาจริงๆเราอารมณ์ไม่ดีซะอย่างนั้นเลยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่า love hate relationship อะทั้งรักทั้งเกลียดในเวลาเดียวกันอะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าเราอยากเอาชนะเขาไปทำไมเพราะว่าเขาดูบริสุทธิ์ดีน่าเหมือนแบบเจตนาดีที่จะมาทักทายอยากทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่ว่า เขารู้สึกว่า action ของเขามันไม่ค่อยได้รับ feedback ที่ดีจากทางด้านของเราสักเท่าไหร่แน่นอนว่าคำทำนายอาจจะมีสลับกันบ้างนะคะก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยถ้าทำให้ต้องมาจินตนาการเรื่องราวยากไปอีกในกรณีที่สลับกันนะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยความสัมพันธ์ต้องใช้ความประนีประนอมละค่ะ ด้วยหน้าที่การงานหรือการเรียนของทั้งคู่ก็โดดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้แถมยังมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพ่อแง่แม่งอนกันไปอีกความแตกต่างของไลฟ์สไตล์เชื้อชาตินิสัยภาษาของบางท่านนั่นนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความคิดความอ่านไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรักมันยังมีให้กันอยู่ค่ะ action ของเขาเร็วๆนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆพยายามจะเข้าหาเราปรองดองแต่ว่าโดนดุหรือว่ามีปัญหาขึ้นมากระทันหัน อารมณ์ดีๆอยู่แล้วก็อารมณ์เสียกันขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยก็เป็นไปได้นะคะมาดูแนวโน้มเพิ่มเติมค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะน่าเศร้าซึมๆเหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์ที่ เหนื่อยแล้วต้องพยายามมองโลกในแง่ดีอะค่ะ แล้วก็แนวโน้มก็คือ มีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆกวนตลอดเวลา คือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องทนกับคุณมากๆเลยนะคะ ต้องคอยอารมณ์ดี ถ้าเกิดว่าคุณเงียบไปคุณดูซึม คุณดูเศร้า คุณดูโกรธอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหนื่อยมากๆเลย นะคะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับกับอารมณ์ตรงนั้นของคุณนะคะ แล้วก็ เหมือนคนท้อแท้อะนะคะ ดูหน้าสิคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ อารมณ์เนี้ย มันเหมือน ห้าไม้เท้า ทำอะไรก็ไม่ดีปัญหาแวดล้อมต่างๆ มันรุมเร้าด้วย แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มอะไรตรงไหนนะคะ มันรู้สึกวุ่นวายมากๆ ยิ่งมีไพ่ The Magician ด้วย เป็นไพ่ Death ด้วยเนี่ย แล้วมีไพ่5เหรียญนั่นแปลว่ามีคนอารมณ์วู่วามบ่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก็บล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกเลิกอะไรอย่างเงี้ย ขออภัยนะคะ แล้วก็เอาแต่ใจด้วย แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าหาแบบน่าสงสาร น่าสงสารนะเนาะ คืออยากรักอะ อยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยปุ้นบอกแล้วมันหลากหลายรูปแบบรวมกัน Love Hate Relationship ดื้อด้วย มีคนดื้อมากๆในที่เนี้ยนะ ชอบบอกชอบสอนชอบพูดอะไรตรงๆ แล้วก็มักจะ เหมือนให้ตัวเองเป็นผู้นำในความสัมพันธ์และเขาทำตาม ทำให้เขาแบบวางแผนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหนื่อยไปไงคะ นะคะ แนวโน้มก็เห็นว่าเป็นปัญหาประมาณนี้ กว่าจะคุยกันได้แต่ละทีต้องทะเลาะกันก่อน นะคะ ให้ไพ่ให้คำแนะนำดีกว่านะ เอาใหม่ สองไหม เอ้ย สองถ้วยขออภัย โอ้ย ไพ่ก็ซ้อนเก่งมากเลย Fool The Sun Wheel ไพ่บอกว่ายังไงก็ยังวนเวียนที่กันและกันเนี่ยแหละค่ะ แต่จะมีคนหนึ่งที่เหมือนแบบ เคยได้ทุ่มเทไปเยอะมาก จนมันรู้สึกเหมือนกับแบบมันล้า อยากใช้เวลาอยู่คนเดียว อึดอัด อยากมีความสุขกับตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอารมณ์แปรปรวน ก็จะมีบ่น มีว่า มี ทำเหมือนทำอะไรบางอย่างให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเขาต้องทำยังไงกับเราดีนะ เพราะว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ให้สัญญาณค่อนข้างเป็น mixed signal เนี่ย สัญญาณแปรปรวนว่า ตกลงคุณอารมณ์ไหนอะไรเงี้ย เขาก็เลยดูท้อๆ แต่เขาอาจจะโฟกัสไปที่สิ่งดีๆ มองโลกในแง่ดีเขาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัวคุณจริงๆอะนะคะ ถ้าคุณอาการเนี้ย ปุ้งอาจจะอยากให้คุณเนี่ยนะคะ เราบ้างานได้เราบ้าการเรียนได้แต่เรา อย่าลืมด้านอ่อนหวานด้าน sensitive ของเรานะ เพราะว่า ถ้าเราไม่หวานเลยไม่อ่อนโยนเลยในเวลานี้ปุ้นเห็นได้ชัดว่ามันจะอึดอัดมากๆเลยเหมือนเราไม่สามารถมองอะไรในแง่ที่แบบ bright ได้อะค่ะ คุณอาจจะต้องหาเวลาไปพักผ่อนนะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีกับเขามองสิ่งดีๆที่เขาพยายามทำอะค่ะ เพราะว่ามีคนพยายาม ดึงดึงง้อๆอยู่นะ แล้วก็ค่อนข้างอดทนมากๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเราทั้งคู่นะคะ แล้ว พูดเห็นว่าเร็วๆนี้คงมีการสื่อสารมาก่อนการย้อนคืนมาของคนที่เรารู้สึกเรายอมแพ้เราอยากปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยากปล่อยเราไป เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้เพราะเห็นได้ชัดว่า ผู้รับรู้ถึงความรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยล้าๆท้อๆซึมๆเนาะอาจจะเป็นเราเองก็ได้หรืออาจจะเป็นเขานะคะแต่คนที่กำลังเข้ามาโอเคถ้าเป็นเขาที่กำลังเข้าหาเรา action เขาก็คือค่อนข้างชัดเจนว่ามาขอคืนดี มารักกันเหมือนเดิม มาทำความรู้จักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าชัดเจนแบบนั้นแต่ว่ามีคนใดคนหนึ่งใจมันท้อไปแล้วนั่นเองเนาะ นั่นคือ action ทั้งหมด จากทางด้านของเขาแล้วก็ของเรานั่นเองที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะทุกท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวเนี่ย สามารถที่จะ add ไลน์มาได้ ขอบคุณทุกคำชื่นชมทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะคะให้กันด้วย ติดตาม Instagram ก็ได้มี Pick a Card ให้ได้เล่นแล้วก็การทำนายทั่วๆไปนะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ